ทีนี้มันก็มีการกล่าวหาแล้วกันนะคะท่านไตรรงค์บอกว่า รู้ตำรวจไซเบอร์เนี่ยรู้รู้ดีกว่าเพื่อนแต่ว่ามันมีเกลือเป็นหนอนบ้าง ไปรับสวยบ้างไปรับผลประโยชน์บ้างสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นว่า เราจับนะ เราจับแต่ ภาษาบ้านๆคือเหมือนจับแล้วตีกินจับแล้วปล่อยจับแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า
อืม
ตำรวจแล้วกันพูดในภาพรวมแล้วกัน
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับว่าตำรวจทุกหน่วยเนี่ยถ้ามีพฤติการลักษณะอย่างนั้นนะครับ
อืม
แล้วมีพยานหลักฐานนะครับว่าเป็นจริงอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดำเนินการทางวินัย
อืม
อย่างตรงไปตรงมาทุกราย
อืมอืม
ตามที่ท่านเห็นเป็นข่าว
ค่ะ
นะครับ เราดำเนินการทางวินัยเนี่ยตำรวจที่มีความพฤติ ไม่ดีนี่นะครับ เอาสามปีย้อนหลังเนี่ย
อืม
ห้าพัน กว่ารายนะ
ห้าพันกว่าราย
ห้าพัน กว่ารายเอาโทษที่แบบออกจากความเป็นตำรวจไปเลยนะฮะปลดออดไล่ออกเนี่ย
ค่ะ
เก้าร้อยกว่าราย
ที่มีพฤติกรรม
ที่มีพฤติกรรมไม่ดีเนี่ยนะครับเอาออกไปแล้วนะครับเก้าร้อยรายในสามปีย้อนหลังนะครับ
ไม่ดี ค่ะ
ยศสูงสุดนะครับพลตำรวจเอก
โอ
ยศต่ำสุด
้
นักเรียนในสิบตำรวจ คือเสมอเหมือนกันหมดแล้วครับ
มีข้อมูลจัดการหมดแหละ
มีข้อมูลจัดการหมดแล้วครับ